ในบริสต์เริงเฮดออฟเอรีโมทบอร์เดอร์เรจิออนเอคอนบอยออฟมารีนพุชฟอร์เวิร์ดแดนมิชชันซีมส์เพรสฟอร์เวิร์ดบิลเอซัพพลายโรดลิงกิ่งอิโซเลตต์วินเลตเจ็ดทูเอฟอร์เวิร์ดโอเปอเรติงเบดบัดวอตบีกินแอสเอพิสทูเอ็นจิเนียริงเอฟฟอร์ดส์สูลเทิร์นอินทูเอไนแมดแดนออฟเดมคูดแฮฟพ redicted this east border herer the marine worksite by side with local villagers shoveling dirt setting up heavy machinery and laying down the first layer of gravel The atmosphere is tense but hopeful. Children peek curiously from behind bamboo huts. Local share water with the truth, and for a brief moment, test trust. e s t The sound of engine and shutter f i l l d the air until everything changed. Without warning, a thunderous explosion ripped through the ground. A blinding flash, then a monstrous roar. A massive improvised explosive device, and I d i buried e e p beneath the dirt road, detonated directly under the lead tank. The blast tear through steel like paper. The tank lip of the ground. a fiery mushroom cloud engulfing it as sharp now rains down across the worksite. The shockwave is immense, marines are thrown to the ground. Cameras capturing the scene shake violently. Dust and debris fill the air, obscuring everything. The silence that follows is deafening, broken only by the echoing scream and the crackle of flame. It's chaos. เพนิกซ์เซตอินแอสเดอร์โซเลียสแครมเบิร์นฟอร์คัพเวิร์ดอันเชื่อว่ามอร์บอมม์อาจซ่อนอยู่ในอาบีแอสเมดิกรัชฟอร์เวิร์ดเดอร์ทรูสเกลออฟเดอะเดสตรักชั่นบีคัมคลีร์เดอร์แทงก์วันส์เอหกสิบตันฟอร์เพรสอีสเรดดิทูทีวีสเตตเมทัลแอนด์สโมกเดอร์บลัสคราเตอร์อีส์มหึมาอีสิลี่เซเวอรัลเมตรเตอร์ดิฟเอเวอรีมู vement คิกอัพดัสไมค์วิดเดอะเอสเอ็มเอลออฟเบรนนิ่งฟูเอลโลเคอล์วินลาร์เกอร์ทอริฟายแอนด์คอนฟูสฟรี เดอะมารีนด like ับบัดดีเทอร์มินเอตฟอร์มเอดิฟเฟนซีฟเพอริมิเตอร์เดโนแอนไออิดไลท์ดิสโค้ดบีเดอะพรีโหลดทูแอนแอมบูชแอนเดนเฟลลี่ในเดอะดิสแตนต์กันไฟเอฟฟิลชัตเตอร์ช็อตเอเคโฟฟอร์มบีออนเดอะทรีไลน์เดอะทรูบริแอคอินสตันลีเทคกิ้งโพซิชันแอนสแกนนิงเดอะฮอริซอนบัดโนเคลียร์เอนเนมี่แคนบีซีนเดอะแอมบูชเนเวอร์ฟูลลีแมตเตอร์เรียลไลท์เพื่อให้เดอะแอตแทกเกอร์ดิฟนิ่งคาดฝันซัชเอมาสซีฟเอ็กซ์เพลชั่น a l perhaps they watching from afar, gauging the response. Either way, the Marino the situation is far from over. Our later, d Ron e begin sweeping the area. The footage they capture is chilling. The I e d w a s n t just random, it was sophisticated. Expertly concealed under layer of dirt and rock. Engineer later confirm that multiple pressure plates were wired together, creating a trigger system designed to target heavy vehicle specifically. คุณยังเพิ่มแผนที่อีกนู่นอีกซักเล็กน้อยว่าเดอะคอนไบรต์วูดพาร์สแบ็กแอดเดอะคอมมานด์โพสต์มิลิเตอรี่แอนะลิสต์รีเพลย์เดอะฟูตเอ็ดอีกครั้งและอีกครั้งคำถามอาริสฮาวดิทเดอะเอนเนมี่รู้เดอะรูทว่าสแตนเอลิกอ้างมั่นเดอะโลเคอลออร์ดิติเดนสก้าวส์สอดส่องเดอะโรดบิลดิ่งโอ per ation from อัฟฟาเดอะอิมพลิเคชันอาร์อันเซตลิงมีนไวน์ออนเดอะกราวด์เดอะมารีนคอนติเนียร์เดอะกรีมทัส รีคาบูรีทีมเวิร์กอันเดอร์เดอะเบรสติ้งสั้นทูเคลียร์เดอะเลกเกตแอนด์ซีเคียวเดอะไซด์เดอร์รีคาบูร์แฟรมเมนต์ออฟอาร์เมอร์เบิร์นซับพลายแอนด์เพอร์ซอนัลบิลล็องจิ้งชัตเตอร์อะครอสเดอะบลาร์โซนเอฟเวอรี่ไอเท็มเล่าเรื่องราวเอริมมิดเดิลออฟฮาวควิกลีพีซแอนด์ทอนอินทูเฮอร์เรอร์อินเทอร์วิวเลเทอร์ริเวลเดอะอิโมชันแนลทอลออนเดอะเมนฮูส์เซิร์ฟวันมารีนฮิสไวซ์เช็กกิ้งเซอเราว่า building something for the locale we thought it was safe ในโลกที่เพิ่งระเบิดอนาเธอร์อธิบายถึงคลื่นความตกใจว่า"มันรู้สึกเหมือนกำลังถูกทับด้วยกำแพงของอากาศความเสียงดังลั่นในหูของมันช่วงเวลาแบบนี้ที่เปิดเผยความจริงและคาดเดาไม่ได้ของสงครามโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายแดนที่มีความเสี่ยงสูงและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่ถนนฮิทเทอร์เลสผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์การระเบิดที่บุกเข้ามาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ก่อนหน้าตามแนวชายแดนรูปแบบนี้บ่งบอกถึงการค้นหาของกลยุทธ์การรบแบบต่ำต้น ไฮอิมแพกต์แอตแท็กมีนทูคริปเปอร์โมเรลและสโตลล์ดีเวล็อปเมนต์ดีสไอเอดีเอสออฟเฟนคราฟต์เด็ดจากฟอส fertilizer สครับเมทัลและโอเอมูนิชันอาเดลี่เรมินเดอร์ออฟแอสมิทริกวอร์เฟียร์อักเคนส์เดมอีเวนต์เดอะมอสต์แอดวานซ์อาร์มอイルล์พาหะอารีนเอาไว้เอานาฟเดย์อัฟเตอร์เดอะแอตแท็กเดอะมารีนรีเทิร์น not to retreat but to finish what day started with enhanced security and drone surveillance พวกเขาสร้างเดอร์ดามักสเตรทออฟโรดดิสม์ทามเอฟเวอรี่มัลของดินถูกขุดเอฟเวอรี่ข้าวของถูกเช็คเดอร์โลเค้าโซโลเว่คัมแบ็กวอชิงตันเกาเทเชียส์ลีดิสปายเดอะเฟียร์โคออปเปอเรชันเริ่มต้นอิทส์เอพาวเวอร์ฟูลอิมเมจโซเยอร์และพลเรือนทำงานร่วมกันในดิฟเวนออฟเทอร์ร์มิลิตรีฮิสตอริเอนต์จะระลึกถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากในฐานะหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์การปฏิบัติการชายแดน But beyond the military analysis, it's also a story about resilience, about human determination to rebuild after destruction. Every explosion, every act of sabotage, is meant to break that spirit. Yet, time and again, these men and women keep moving forward. In the aftermath, investigators discover new intelligence, evident pointing to a cross border smuggling network that supplies explosive and detonation equipment. The operation stretches across villages, using the chaos of the border region as cover. This revelation sparked new mission to track down those responsible, turning the quiet borderland into a new front of intelligent warfare. Footage of the explosion spread across social media, shocking viewers we world worldwide. The scale of destruction became a grim reminder of what soldiers face daily in this remote zone. It's one thing to hear about IED attacks. It's another t o see the raw aftermath the crater the burning wreck the s t a n n e d survivor powering each other to safety for the marine the memory linger long after the smoke clear the sound the flat the loss it become part of the i r story and for the l o c a l the road they help b u i l t become modern infrastructure it's a scar a symbol of both suffering and endurance as the video c o n c l u d e one thing is clear this wasn't just a random act of violence it was a calculated strike a message from unseen enemies that the border is never truly calm but the response of those who survive their decision to return and rebuild send an even louder message back you can destroy the road but not the resolve this is the grim reality of modern conflict where progress and peril walk side by side and where even a single straight off road can become a battlefield. The shockwave may have stunned the forces that day. But it also revealed their unbreakable spirit. This is Border Horror. -er, and you watching Bangkok Battletech.